สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋า Yonex รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็น Pro Series นะ รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งของ Pro Series นะครับนะฮะก็จะมีทั้งสะพายไหล่นะครับสะพายหลังแล้วก็จะมีเป็นเป้นะฮะตัวนี้ Yonex ก็ไป X กับซิป YKK นะครับตัวนี้เป็น JP เลยนะครับ ของแท้นะฮะหัวซิป YKK ของแท้จะเป็นแบบนี้นะนะครับ จะหนาแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ ข้อของปลอมเยอะมากนะครับตัวนี้แล้วรูดง่ายมากนะครับซิป YKK นะฮะตัวนี้นะครับ วัสดุเขาดีมากนะตัวนี้นะฮะ ซิป YKK นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกระเป๋ากันเลยนะฮะ นะฮะด้านบนนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านด้านสันมันก็จะมีช่องใส่รองเท้านะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องเล็กนะครับ ไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ นะฮะ กระเป๋าก็จะมีหลายช่องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะตรงก้นก็จะเป็นลายแบบนี้นะนะฮะสีสวยมากนะ สีเขียว olive นะครับตัวนี้นะฮะสีใหม่ Yonex ไม่เคยทำสีนี้นะก็ตอนนี้ก็เสื้อผ้าก็จะมาโทน olive กันเยอะเลยนะฮะรุ่นใหม่ๆนะครับ นะฮะ ดูวัสดุนะครับ ดูตัววัสดุ ตัววัสดุเนี่ยเป็น พี ยู นะ แล้วก็ แข็งแรงมากนะครับ หนามากนะ ทนมากเลยตัวนี้นะครับทำความสะอาดง่ายนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นยางแข็งๆนะครับ วัสดุตัวนี้มันจะทำความสะอาดง่ายกว่าตัวที่เป็นผ้าเป็นไนล่อนนะครับนะตัวนี้แค่เอาผ้าเช็ดๆก็ออกแล้วนะครับ ไม่ต้องซักนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็เปื้อนยากนะครับ ทำความสะอาดง่ายนะครับ เช็ดง่ายอะไรง่ายนะฮะตัวนี้นะครับ ก็จะวินเวียนหัวหน่อยนะ เพราะว่ากระเป๋ามันมันต้องรีวิวแบบนี้นะฮะตรงซิปเนี่ยอย่างที่บอกครับรูดง่ายมาดูช่องแรกกันนะฮะช่องแรกก็เหมือนทั่วไปครับ เก็บของใส่นะฮะก็ลึกอยู่เหมือนกันนะ ก็ลึกเลยละลึกมาถึงตรงนี้เลยนะฮะ ใส่ได้เยอะเลยนะครับ อย่างที่บอกครับกระเป๋ารุ่นเนี้ยจุมากนะครับ Pro Series รุ่นเนี้ยจุมากๆเลย นะครับ ตัว หูจับนะครับเป็นแบบใหม่แล้วนะนะครับ ตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกนะนะครับ เวลาเราดึงมันก็จะ ดังแควกๆหน่อยนะ ตัวนี้เป็นเหล็กดูดแล้วนะครับ เป็นแม่เหล็กข้างในนะฮะนะครับ เวลาเราปิดเราก็กดปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ล็อกเลยนะฮะตัวนี้นะครับ นะฮะ แล้วจับดีมากนะครับ feel จับเนี่ยไม่ใช่ผ้านะ feel เป็นยาง พี ยู นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ไม่ร้อนมือนะครับ ไม่ค่อยเปียกเหงื่อนะครับ เวลาเรามีเหงื่อที่มือนะครับ นะฮะ ตรงรุ่นเดิมนะครับก็จะรูดตรงตรงสันตรงกลางเลยนะนะครับนะแต่ตัวเนี้ยมันมันเหมือนตรงเนี้ยจะเป็นแถบนะครับ จะเป็นแถบกระเป๋าเลยนะครับ แล้วก็จะรูดแบบนี้นะ จะรูดไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ารุ่น Pro Series ทั่วไปก็จะรูดตรงกลาง ดูวัสดุสวยมากนะสีเขียวเนี่ยนะครับ เหมือนหนังเลยนะฮะ นะครับแล้วรูดรูดแบบนี้รูดง่ายมากอย่างที่วันนี้ผมรูดมือเดียวนะนะครับเดี๋ยวบอกซิปมันรูดง่ายจริงๆนะของแท้นะครับอันนี้เราก็สามารถรูดเปิดไปเลยเลยนะครับรูดง่ายใช้งานสะดวกดีนะฮะนะครับและไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถเอาปิดลงมาได้นะครับจะได้ไม่ต้องแบบเปิดกระเป๋าอ้าทิ้งไว้นะฮะนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเปิดออกไปให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นะครับตรง ช่องใส่ไม้นะครับก็ทำเป็นฟอยล์กันร้อนแล้วนะครับ Yonex JP ของแท้นะครับมาทำฟอยล์กันร้อนนะครับอันนี้ Yonex JP ของแท้เพิ่งมาทำนะทำรุ่นเนี้ยนะครับแล้วดูฟอยล์เขานะฮะ วัสดุดีมากและกันร้อนและหนาด้วยนะนะครับไม่ใช่แบบเป็นขุ่นๆธรรมดานะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นะฮะแล้วแข็งแรงมากนะครับเราจะเห็นซองนะซองตรงเนี้ยนะครับเป็นช่องเก็บสัมภาระอีกช่องหนึ่งนะครับมันจะอยู่ข้างรองเท้าเนี่ยนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนี่ยเป็นซองนะครับ นะฮะมารูดตรงนี้นะครับนี่นะฮะ รูดเอาไว้เก็บกิ๊บเก็บอะไรพวกนี้นะครับนะฮะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับก็จะเป็น ช่องใส่รองเท้านะเราจะเห็นถุงเนี่ยถุงข้างในนะครับเอารองเท้ายัดเข้าไปตรงนี้เลยนะนะครับก็ยัดทีละข้างได้เลยนะก็กว้างอยู่นะผมบอกรุ่นนี้จุนะครับจุมากเลยนะแล้วก็จะมีช่องเก็บของนะครับ กิ๊บอะไรพวกนี้นะครับแล้วรุ่นนี้ผมบอกว่าคุ้มนะครับให้กระเป๋านะครับผ้าเปียกมาด้วยนะนะฮะเนี่ยใส่กระเป๋าผ้าเปียกมาด้วยแล้วก็เราสามารถถอดไปซักได้ด้วยนะอันนี้ถอดไปซักได้เลยนะครับ นะฮะบอกคุ้มจริงๆรุ่นนี้นะครับให้วัสดุมาพรีเมียมมากเลยแล้วก็เหมือนเดิมนะครับรุ่นที่สะพายไหล่นะครับตัวนี้ก็จะแบ่งช่องได้นะนะครับเราก็ดึงมานะฮะดึงมาแล้วก็มา แปะอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะแล้วรุ่นนี้มันแข็งแรงกว่ารุ่นที่ผ่านมานะครับรุ่นที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบ เอ่อเป็นนิ่มๆหน่อยนะครับแต่รุ่นนี้เป็นสันเลยนะเป็นแข็งๆเป็นช่องแบ่งของใครของมันชัดเจนเลยนะครับ ผมบอกว่ารุ่นนี้แข็งแรงมากนะครับคุ้มจริงๆคุ้มจริงๆนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนละกันนะ นะครับช่องข้างในก็จะมีประมาณนี้นะฮะ นะครับนี่ รูดมือเดียวรูดสบายจริงนะครับนะฮะ กระเป๋ารุ่นนี้ซิปมันดีอ่ะซิปมันทนอ่ะ วาย เค เค เนี่ยนะครับ นะฮะ รูดปิดมาได้เลยนะฮะตรงนี้นะครับเนี่ย นะฮะ แล้วเราก็จะมา ดูตรงด้านด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่รองเท้าแล้วก็จะมีหูจับนะครับหูจับอยู่ด้านบนนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ใส่รองเท้าไปได้ทีละข้างเลยนะครับ มีหูจับด้านข้างนะครับ ด้านบน นะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีช่องเก็บของเล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กนะฮะ ก็เก็บพวก ตังพวกอะไรก็ได้นะ <laughs> อันนี้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ใส่วัสดุที่มันเปียกน้ำนะครับ ช่องนี้นะ เฉพาะช่องนี้นะ เพราะว่าเหมือนกับข้างในเขาเป็นผ้าๆหน่อยนะครับ เป็นนิ่มๆเหมือนเหมือนกำมะหยี่หน่อยนะ ข้างในนะครับ นะฮะ จะวัสดุคล้ายกำมะหยี่นะครับ ก็ถ้าเกิดมันใส่อะไรเปียกๆมันจะเดี๋ยวมันจะอับนะครับ แต่ช่องอื่นเนี่ยเป็นไนลอนแล้วก็ฟอยล์กันร้อนใส่ได้ครับสบายครับตรงนี้นะฮะ แล้วกระเป๋ารุ่นนี้ทำความสะอาดง่ายด้วยนะนะครับก็เอาผ้านะครับชุบน้ำยาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดนะครับ แล้วก็เอาผ้าแห้งเนี่ยเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สะอาดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซักมันนะรุ่นนี้นะครับ หรือใครจะซักก็ได้นะ ก็แปรงๆเอานะครับ วัสดุตัวนี้นะครับ วัสดุดีขึ้นเยอะเลยนะครับ มีฟอยล์กันร้อน กระเป๋าแข็งแรงขึ้น วัสดุพรีเมียมขึ้นนะครับ นะฮะ แล้วราคาแพงกว่าเดิมไม่กี่บาทเองนะครับนะฮะ แต่ได้วัสดุมา ผมว่าวัสดุกับราคาที่แพงขึ้นคุ้มมากนะครับ เราดูช่องตรงกลางนะครับ กว้างมากนะครับ ผมนึกบอกว่ากระเป๋ารุ่นนี้จุมากนะครับ นะฮะ ฝ่ามือผมเมื่อกี้เต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยว ลองเอาไม้บรรทัดมาวัดกันนะครับ ว่ามันจะกว้างประมาณ กี่เซนนะครับ เดี๋ยวผมเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ดู ก็กว้างประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ใส่ไม้ได้หกไม้เนี่ยสบายๆเลยนะครับ แล้วยังมีใส่รองเท้าได้ ใส่เสื้อผ้าได้นะครับ นะฮะ ไม้เนี่ยก็ไม้ตีจริงนะครับ ก็สี่ไม้นะ ไม้น้ำหนักฝึกข้อมือสักไม้หนึ่ง แล้วก็ไม้สำรองสักไม้หนึ่งพอดีนะครับ ตัวนี้เลยนะ คุ้ม ด้วยวัสดุเองด้วยนะครับ ด้วยขนาดเองความจุเองนะฮะ คุ้มและทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วมือจับเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ทำความสะอาดง่ายไม่อมเหงื่อด้วยนะนะครับ บางทีใครมือเปียกๆก็มาจับเนี่ยมันมันจะอมเหงื่อหน่อยนะครับ เปื้อนยากนะฮะ ก็ใครสนใจนะครับ กระเป๋า Pro Series รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Prime Sports นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้ของญี่ปุ่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ